ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ 1,900แล้วนี่ลากฉุดกระชากลากเหลือนี่เหมือนโหลหนังโดเลย โหลหนังโดอ้วงลือรู้จักไหมลุงทองคำมาเอ้ย นี่ไอดอลอ้วเลยแต่ก็อ้วเตะบองเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เตะบองแล้วเฮ้ยเตะแต่หน้าคนโน
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวดสังแนว วันนี้ก็มาในเกมเดิมกับ Way of Qilin มาพร้อมกับแอดมินคู่ใจที่แจ้งว่าตอนนี้ใกล้จะบรรลัยแล้วมันใกล้จะแตกแล้วกับ Way of Qilin ของเราหรือเกม Qilin ค่าย PG ของเรานั่นเองวันนี้ก็มากับงบ100เดียวว่าน้องบอกว่าพี่เปรี้ยวเหรอเล่นให้ดูหน่อยทนไม้เดียวเล่นให้ดูหน่อยสิเฮ้ยกูกล้ากำลังตีไม่ต้องกลัวหรอกจากกังไปดี100เดียวแบบเติมง่ายๆเลยเติมไป100เดียวเล่นกันเลยเดี๋ยวเล่นให้ดูว่าเล่นยังไงนะของแรกก็เล่น5 บาทไปก่อนนี่หมุนอย่างนี้ไปเลยมั่นใจไปเลยบอกให้เด้อแอดมินบอกว่าจะแตกนะเราไปแย่งโบนัสกันเอาเองใครจะได้ครอบครองไปนะ หนีมาด้วยเจนี้มาเป็นแถวเป็นยังไงดูเอาไว้ดูให้เห็นเต็มตาเวลามันแตกมันเป็นยังไง จัดกันไปดิจัดกันไปดิไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเพราะหลีเกี่ยวพวกโนหนึ่งโนก็โนเทพสาวเราต้องหลีเกี่ยวพวกเท่านั้นเว้ย ใครท้าชนมันคิดจะผิดแล้วมันคิดจะล้มบัวไม่มีทางไม่มีวันนั้นนี่มาแล้วยังไงอีกนี้เลข10มาเชื่อมยังไงอีกโอ้ย มา149 บาทก็ตังนี้งบ100นี่มา800แล้วนะเป็นธรรมดาของเว็บนี้ไปแล้วถ้าเวลามันแตกนี่แตกแบบฮาหรือโหดสุดจัดประหลัดขิกเลยบอกให้ โหดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกก็เรื่องของประหลัดมา scatter มาแล้วยังไง ปึ๊บอุ้ยลงด้วยลงด้วยลงด้วย นี่ scatter มาด้วยนี่ยังมีแถมนี่มีแถมอีกอุ้ย โอ้ยไม่เคยเห็น scatter กับ win ใน scatter แล้วมันเด้งลงมาอีกโอ้โหดูเรียงกันเป็นลูกเต๋าเลยโอ้ยมา โอ้ยนี่ไงแจ็คพอตใหญ่น่าจะแตกที่หลีเกียวหัวใส่หรือเปล่ามันลุงกัง มานี่บวก spin ไปนี่ไม่มีตัวคูณไม่เป็นไรค่อยหาเอาในเกมเว้ยค่อยหาเอามายังไงดอกแรกมานี่แหม มาหน่อยเว้ยเอ้ย เลข10มานี่คูณ2ไปแล้วยังไงดอกนี้ตัว K K Q นี่มาพร้อมกันนี่คูณ3ไหมนี่ผักกาดมานี่มาถุงทองถุงทองถุงทองนี่ได้แค่ถุงเท้าทุยเอาไหมมาอึ๊บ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 นี่ตัว K มาตัว J มาไหม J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  ไม่น่ารักนะขามาเอาไหมไปกันไหมปึ๊บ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 เนี่ยอะไรแม่งเอ้ยไม่เข้าเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยตัวเจไหมแม่งเอ้ย2 บาท 50 52 บาท1ใบไข่ป้าไหมไข่กังไก่โอ้โหเอาหน่อยเว้ย มาปุ๊บนี่บาท50แต่9 บาทนี่คูณไปถุงทองมาไหมไม่มาโอ้โหหมดสิทธิ์จะพูดว่ารักเธอจากนี้ไปเราไม่ใช่คงรักกันโอ้ยังมีสิทธิ์อยู่ถ้าเกิดเสียบบนเสียบล่างนี่วินมาเชื่อมหนีได้อยู่9โล คูณร้อยไม่เลยนี่มันต้องแบบนี้แหละภาวนาเอาไว้เดี๋ยวมันก็ไหลแบบอ้วนี่ทุน100 บาทตอนนี้พาไป1,900แล้วนี่ลากฉุดกระชากลากเหลือนี่เหมือนโหลหนังโดเลย โหลหนังโดอ้วนี่รู้จักไหมลุงทองคำมาเอ้ย นี่ไอดอลอ้วเลยแต่ก็อ้วเตะบองเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เตะบองแล้วเฮ้ยเตะแต่หน้าคนหยอกหยอกหยอกมา ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปสมัครกันได้นะลิงก์คอมเมนต์นะถึงใครที่ดูอยู่ก็ฝากกันด้วยนะว่าหลี่เกี่ยวฮวด channel นะฝากกดถูกใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึง กากีนังกากีนังมาไปกลางต่อเลย3 ปีตาบิงมายังไงมาปึ๊บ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 แม่มาวินเชื่อมอุ้ยสำเภาทองมาไม่สำเภาทองเอ้ยอย่า มาตอนนี้คูณ15เลยอีก2 ปีตาบิงมายังไงปึ๊บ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 แหนตาบิงสุดท้ายปึ๊บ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 โอเค มามีไหมโอเคมามีไหม นั่นแหละ10นั่นแหละมายังไงต่อตัวเอมาไหมแหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่กันสักนิดสักหน่อยก็พอใจเลี้ยว ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับกับหลี่เกี่ยวฮวด channel นะเธอก็อยากเล่นเกมแตกดีๆเนี่ย100 บาทเนี่ย100 เดียวเท่านั้นเองนี่จัดเข้าไป 2,000 เบาๆเอ้ยพอได้ค่าขนมค่าผ่อนนู่นผ่อนนี่ในช่วงยุคโควิดนะ แนะนำกันด้วยเล่นในตอนที่มันกำลังจะแตกนั่นแหละมันจะดีที่สุดเลย สำหรับวันนี้หลี่เกี่ยวฮวกก็ขอตัวไปก่อนนะเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรไว้มาสอนมาแนะนำการเล่นให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ